สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับครูมิ้ม
และครูก้อยค่ะ
วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไป
เรียนรู้พยัญชนะไทย
ในกิจกรรมภาษาสน
ภาษาสนุุ
ก
ก
โอ้ครูก้อยคะบรรยากาศเหมือนฝนกำลังจะตกเลยนะคะ
ครูมิ้มคะงั้นเราไปหลบฝนที่ศาลาตรงนู้นดีไหมคะ
ดีค่ะครูก้อย
สอเอ๋ยสอศาลา หลบแดดคลายร้อน หลบฝนกันก่อนพักผ่อนได้เอ่ย
พยัญชนะตัวต่อไปคือศ.ศาลา งั้นเราไปกันเลยค่ะครูก้อย ศาลาคืออาคารทรงไทยที่เปิดโล่งไม่มีที่กั้น
ใช้เป็นที่พักนะคะเด็กๆ
เพื่อประโยชน์ในการใช้สอยด้านการงานอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ
เช่นศาลาวัด ศาลาท่าน้ำนะคะเด็กๆ
พยัญชนะที่ตรงกับภาพศาลาคือศ.ศาลา
ศอศาลาอ่านออกเสียงว่าสอ
ศ.ศาลาอ่านออกเสียงว่าสอ เดี๋ยวเรามาลองเขียนศ.ศาลากันดูนะคะ ล้อเกวียน ไม้ลื่น จรวดขึ้น กบกระโดด น้ำไหลลงมา ขึ้นเขา เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เด็กๆคะ สิ่งต่างๆรอบตัวของเราที่มีเสียงพยัญชนะศ.ศาลาประสมอยู่ในคำ มีคำว่าอะไรบ้างคะ
มีคำว่า สอศาลาสอ
ศ.ศาลาสอ
สอศีรษะสอ
สอศีรษะสอ
สอศูนย์สอ
สอศูนย์สอ และวันนี้ครูมิ้มและครูก้อยก็มีเพลงศ.ศาลามาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ก่อนอื่นเรามาอ่านเนื้อเพลงกันก่อนเลยค่ะ
ศาลาหลังนี้
ศาลาหลังนี้
ช่างดีถูกใจ
ช่างดีถูกใจ
ศาลาหลังใหญ่
ศาลาหลังใหญ่
สร้างไว้อย่างดี
สร้างไว้อย่างดี
หลบแดดหลบฝน
หลบแดดหลบฝน
ผู้คนนั่งพัก
ผู้คนนั่งพัก
ทุกคนน่ารัก
ทุกคนน่ารัก
ช่วยกันดูแล
ช่วยกันดูแล เด็กๆพร้อมที่จะสนุกกันหรือยังคะ
ถ้าพร้อมแล้ว มิวสิกมา
ศาลาหลังนี้ ช่างดีถูกใจ ศาลาหลังใหญ่ สร้างไว้อย่างดี หลบแดดหลบฝน ผู้คนนั่งพัก ทุกคนน่ารัก ช่วยกันดูแล
รอบหนึ่งนะคะเด็กๆ
ศาลาหลังนี้ ช่างดีถูกใใจ ศาลาหลังใหญ่ สร้างไว้อย่างดี หลบแดดหลบฝน ผู้คนนั่งพัก ทุกคนน่ารัก ช่วยกันดูแล
สนุกกันไหมคะเด็กๆ
สำหรับวันนี้ครูมิ้มและครูก้อยขอลาไปก่อน อย่าลืมติดตามว่า
ในครั้งต่อไปครูมิ้มและครูก้อยจะมีกิจกรรมดีๆอะไรมาฝากเด็กๆอีก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย